Nó tiền nữa.
Ừ.
Xếp bây giờ.
Ừ.
Ừ. Nó giáo nữa. Bọc cả phó nọ. Bọc cả. Chỉ cả nè. Ê phó nọ nó.
Ừ.
Phó nọ tài nó hả?
Ừ.
Chả lín nó chỉ ta nè. Lín nó tao. Phó mâm nó.
Ừ.
Ừ. Lín mâm mà. Chỉ mâm phó mâm đấy. Ừ. Mâm. Bột xếp nó. Bột xếp nó. Bột xếp ờ. Xếp đó. Xếp cho mâm mâm. Mâm chưa? Mâmนะฮะ แซ่บ <laughs> แซ่บเสื้อแซ่บนะพ่อมัมนะ
No.
จิมัมนะพ่อมัมนะอืมอาหารมีกะหล่ำปีไข่
Ừ.
คั่วใส่น้ำกันแซ่บเป็นแซ่บเลยอาลีชอบมากๆ <laughs> ปะคะคันนะนึกเพราะวันจะอาลีมัมอยู่นะ
Ừ.
ลีนอนเดานะปะกาพ่อนอ
Ừ.
จิกานะ
Ừ.
อ๋อพ่อจินน่ะพ่อนอนนอเฮ้ย
Ừ.
พ่อนอนนอเหรอ
Ừ.
อืมอาลีจะเคลียร์พ่อแน่พ่อนอนไตนอเฮ้ย <laughs> น่าหมอนอนนอเสื้อจิกาจิกาพ่อนอนั่นเนาะจิกานะนั่นเนาะ <laughs> มัมมัมอาลีมัมกับตาแซ่บแซ่บด้ะ
Ừ.
ฮะจะปลาเหรอหมอปลา
Ừ.
ไม่ใช่น่าจะเพราะลิ้นบิมบี้อะไรเขาบินนะจิจิขาอยู่เพราะลิ้นบุตรมามามาจ้ะหอมมาเหมือน
Ừ.
จิกาเพราะมันไม่ขังอยู่เพราะมันไม่ขัง
Ừ.
อะไรจิมัมเนี่ยเพราะมัมอืมอืมอืมจ้าอืมว่าจ้าเนี่ยเพราะลิ้นบี้อะไรเขาอะ
Ừ.